มีคนไข้ของหมอนะครับ ถามหมอเข้ามาว่าเป็นคนเครียดง่ายทำให้รู้สึกหายใจไม่อิ่ม ถามหมอเข้ามาว่ามีวิธีแก้วิธีรักษาอย่างไรได้บ้าง เราก่อนอื่นเลยเราต้องมารู้ว่าเวลาเราเครียด ง่ายหรือเครียดนานๆนะครับ ส่งผลทำให้ตับร้อน พอตับร้อนเนี่ยตับมันจะตัวใหญ่ขึ้น มันก็จะไปเบียดกระบังลม มันเลยทำให้เรารู้สึกหายใจไม่อิ่ม หายใจไม่ลึก หายใจไม่สุด ส่วนใหญ่นะครับ ถ้ามาที่คลินิกหมอจะใช้วิธีการฝังเข็มที่เส้นลมปราณตับ แล้วก็ดึงความร้อนลงสู่ด้านล่างนะครับ พอความร้อนลงสู่ด้านล่าง ได้มากเท่าไหร่ ตับที่มันตัวใหญ่มันก็จะเล็กลง มันก็จะทำให้ไม่ไปเบียดกระบังลม ก็จะช่วยเรื่องอาการหายใจไม่อิ่มได้ไม่มากก็น้อย ขึ้นอยู่กับว่าเป็นมานานไหมนะครับ แล้วก็แต่ละคนสภาพร่างกายเป็นยังไง ความหนักเบาของโรค ความเรื้อรังของโรค ถ้าในกรณีเป็นมาก เป็นเรื้อรัง มันก็จะมีจุดฝังเข็มที่ใกล้กระบังลมนะฮะ หมอก็ต้องดูก่อนว่าจำเป็นที่ต้องฝังไหม เพราะว่ามันจะใกล้อวัยวะภายในนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ดีขึ้นแล้วนะฮะ หมอจะเพิ่มจุดฝังเข็มเส้นลมปราณปอด เพื่อเอาออกซิเจนเข้าไปในตัวเยอะๆ แล้วก็ทานยาจีนอยู่สองตัวก็คือยาจีนแก้ตับร้อน ถอนพิษร้อน แล้วก็ตัวบำรุงปอด เพื่อที่จะลดโอกาสเป็นซ้ำ ก็จะเป็นการแก้คนที่เครียดง่าย แล้วก็หายใจไม่อิ่ม